จ้ามันนี้สลองสลองน้องสาบดีโควิดสลองด้วยส้มตรังกุ้งสดจ้ายืดยๆยจ้ามากินเซฟได้หมดนะวันนี้นะอุยอ้ยอุย้ยมาจ้าพี่น้องฟองไปมาจ้ายืดๆจ้าส้มตำ ขวนส้มตำกุ้งสด <c oughs> มีกุ้งสดตัวใหญ่ๆจ้าทุกคนมาสลองน้องเศร้าดีโควิดให้เห่ากักตัวสิบสี่มือได้นี่เด้อจ้าทุกคนมาเด้อพี่น้องปองไป เบ,จ,บ,บจ้าส้ตามตำกุ้งสดเอ็นบ่อจ้ะอันผู้ชมเอ็นบ่เชาก็มีเนื้อมักอึเอ็นบ่อจ้าฮะส้มตำกุ้งสดเหรอเห็นฮเหรอพี่สมัติจ้าสลอมน้องเศร้าอีโควิดฮัลโหลสบายดีเพื่อนทุกคน มาจ้าอ้อมาสลองนะมาสลองออกจากโควิดสบายดีเดอ้อมามาดูมายดูกันมาเชียร์เชียกันเด้อพี่น้องป่องไปรอ <laughs> ดตายนี่น้องพักน้องนกเดอ้อนี่เดอ้อน้องเศร้าน้องหักอ่สะสลองกินเต็มที่เดอ้อวันนี้เด้อมากินนดมกันเดอน้อกำลังเสร็ มาเด้อมาเด้อหมดแก้วบดแกีว้วดีดีอันนะั้นดีคอแห้ออ้ข้ากล้องเลยไปข้ากล้องเลยเออ,เอ,อสีสออออ่สีปปเดชส่วมาไอ้กล้องเนี่ยไปสปเอ้ยไปมามามบดแก้วบดแก้ว แบบสิบสี่คะแนนมันนี้เขามีปาร์ตี้เดินมันนี่จะลองน้องสาวออกจากโควิดเดินนี่นะออกจากสุนกัดกันแยมกันแยมแยมกันแยมกันแยมกันอ่โอ้ยหักกันหน่อยดิมาจ้าส้มตำกุ้งสดเดินทุกคนกุ้งสดยัเยอะๆใช่ปะ แซ่บมากค่ะสุดๆเลยสุดๆเนาะเมนูที่หามากินมาเข้ากินบหนังเินคือหักินเน,ะนาดดสะสำหรัเป็นพิเศษได้มนูนี้นะ่ะกินฮอทไนท์เป็นเดือนสองเดือนพุ่นเหี้ยเห็นหน้ากันเดือนไปเดือนปลายอูออ คิวฮอนาคิวอวตาคิวหน้าคิวหันตาอยกไปอัปตัวมันดังบุกเชนดักมาคือกร่งานคือการเลยเนาะเจ้

เป็นไฟเป็นขั้วอยู่จะไปกินคำ้อบเป็นดิฉันกุ้งตัวใหญ่ๆอืมอืม นี่ใช่เราต้องการมุสเซ็บหน่อเลยมั้งสุดดเซ็มบ กินกุไหมคุณตัวเนี้ยกำเนียรพดตัวเนี้ยหดกินกินกินอันตัวนึงกิดเตรียมบรกล้นจ้าท่านผู้ชมเจ็บแป๊บเจ็บครั้งรับรับิ จุ่มตำกุ้งสดอะไรกินแบงมีมาโดนรแจัดนี่จะติดอาที่หัแล้วปอนะปอนปอนปอนพี่พี่เฮ้ะเนี่ยทำไอะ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 เซ่อเอาผักกับ ไอ้ไอกองอไอ้คู่บพื่ได้คมููไอ้ซูบเพ่ได้กินเต้นนีห้คนี่ยน้องหักอันนี้น้องหักหักกันสุดเลยไปสซกรก็เไปนอนกันพัดก,กันบ่อยก็เหมือาเมนคู่เฟสเนาะ nó nhai ừ. đến điện Hãy subscribe แบ,บน้นสุดยอดเลยพี่มือหนุ่มคนหนได้เิมันติดใจสุดๆลดเลยนะติดใจทั้งคน ขอแห้ง <c oughs> ขอแห้งเชียร์เชียร์เด้อทุกคนเสรเอากินทีครับ Mmm, <laughs> dạng <thân bữa> <Nhạc> không. Come nào này đi đâu. Kìa nấm sớm mì kìm gãi nằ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 m อย่างนดุมเลยนะไมบนกปนกันเลยนี่ถ้าผสมอย่างสกุ้งสกุ้ง ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายตัวหักป้าวสิไม่ครับสุดท้ายแล้วทุกคนโอเคทุกคนวันนี้แซ่บได้พูดมาคลิปนี้ก็ลืมฝากกดไตกูเสียเด้อทุกคนวันนี้สิ่งอะไรเปก่อนอทุกคนน่าพอกันไมหมฮะครับสุดท้าย ไปละวจัดบ้าเยี yeah. ่ยบายบายทุกคนโู้วะเสร็จเหนเดิมหลักฐานผู้ส่วนเนี่ยสำหรับคลิปนี้นะ,<ป>ะขอบใจอเอ้าเอาเอากลับเอาทำอุปกรณ์เอาทำขอบใจ ขอบใจสำหรับการน,นั้นเพือ่อฟังฟังชมแล้วก็พิเศษขอบใจเจ้าของเจ้าของตั้มข้าวหนะตัย้ยั่วยั่วทำได้ที่ว่าแต่ไปแกมาเนาะสนใจกับเข้ามาเวมาเห็ดแคล้วมาเวมาชมแล้วก็สนใจอยากจะเห็ด <c oughs> <c oughs> เห็ดแคล้วนะเนาะลกแคล้วทอนแคล้วดัดแคล้วแม่งก็มีครบเนาะสำหรับเอเวอ,อันมอานุทอันมอานุเฮานี้ยินดียินดีต้อนรับยินดีต้อนรับเสมอเนาะ ยิงดีพร้อมให้บริการทนัง,งานพัใจดีฝากคลิปนี้เด้อฝากทุกคนไปติดตามกดไลค์กดแชรสให้เด้บายเอ้วเลอกวัว